ว่ายังไงคะ เสียไปไหน
มันไปหยัง
คอนเทนต์ คอนเทนต์เสีย
เสียแล้ว ไม่อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เราทำไป เสร็จแล้วคุณแม่ผู้ช่วยเอาหยุมเกลือเข้าไป
เกลือลงมา
หนึ่ง
คนเลยเหรอคะ
จ้ะ คนเรื่อยๆค่ะ คนๆ ห้ามหยุด สอง สาม
อ้าว
เข้าไปเลยสาม
สามหยุม
คนไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยๆใส่เข้าไป
อย่าคนเร็วหลายมันเมื่อย
เดี๋ยวๆ
คน คน คนช้าๆ คนช้าๆ อ่า เกลือก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ
น้ำก็ไม่ใส่อีกสอง
น้ำก็ตักใส่ ผู้ช่วยใส่น้ำเยอะนะ นิดๆก่อน
ค่อยๆใส่
พอก่อนนะคะ อย่าใส่โอ้ยค่ะ ค่อยๆ เอาเกลือใส่ก่อน เอาเกลือใส่ก่อน
เอาเกลือบาดนี้
เกลือ เกลือ
เกลือ
น้ำอย่าใส่ค่ะ ตอนนี้พอก่อน มันเยอะเกินไปนะ มันจะเป็นน้ำ ใส่เกลือกับสารตั้งต้นให้มันฟูก่อน ฟังเสียงหมูก่อนนะ ค่ะ พอ พอนะ พอก่อนแม่ น้ำไม่ต้อง เอาเกลือใส่
คนเนี่ยจะมาอยู่
N70 กับเกลือทั้งหมดก่อนค่ะ
ใส่แต่แม่น้ำหม้อนั่น
เอาเกลือ เอาเกลือใส่ให้หมด
น้ำเบรก น้ำเบรกกับหมอ
นักเรียนคะ ช่วยเอาเกลือใส่ให้หมดค่ะ
ของแม่นักเรียนก็ได้
โอเค
ค่ะ ลงไปเรื่อยๆ
น้ำทีหลัง น้ำทีหลัง จ้า
เดี๋ยวคือว่าสิ
คน คน คนก็ควรไปนะคะ
เอา
เอาเกลือใส่อีกค่ะ
ใส่จนเบิด
กลุ่มที่หนึ่งเอาเกลือใส่อีกนะคะ เอาใส่จนหมดค่ะ เกลือนี้ 1 กิโล
ใส่เบิด ใส่เบิดแล้ว เอาค่อยใส่
ค่อย
ค่อยหยุม
ค่อยๆใส่ เดี๋ยวเพื่อนจะกวนไม่ทัน คุณแม่ช่วยใส่สีเข้าไปให้หน่อยจ้ะ อย่างละช้อนก่อนนะคะ แล้วก็ให้คน
อย่างละช้อน
ค่ะ คนๆ แล้วก็ใส่ช้อน ช้อน ช้อน
เอาใส่อีกเกลือ ใส่จนเบิด
สีซันไลต์ที่เขาใช้ก็คือสีนี้แหละค่ะ สีเหลือง เราใช้ขมิ้นใส่กับน้ำร้อนนะคะ ค่ะ คน คนไปเลย
ไอ้ได้แต่พวกแห้งแล้ว จะได้เฮ็ดมื้อเดียวนี่แหละ บาดสิใส่
สารตั้งต้น N70 กับเกลือแกงนะคะน้ำใส่นิดเดียว
หยังก็
จริงๆ บ่ใส่ก็ได้นะคะ ที่แรก
ว้าว ข้าวต้มไม่ไงต้อย
มาสองขีดได้จังไหน
คนอยู่เกลือว่ะ
ใส่อีกค่ะ ใส่สีให้ไป เป็นให้เป็นให้เข้มก่อน ค่อยๆใส่เหมือนกันนะคะ ใส่ทั้งหมดสามช้อนเนาะ แต่ว่าเอาทีละช้อนนะคะ
จ้า อีกคนสักวัน ถอย
แต่ทำช่วยกันก็ดี เดี๋ยวต้องเอาสีใส่อีกนะคะ สีใส่อีก ยังไม่เข้ม
กวนก็ปัวจังได๋ กวนมันก็เพยา
สีเข้มๆ เอาไปเลย สองช้อนก็ใส่ไป น้ำอันนั้นคือน้ำมะกรูด น้ำอันนี้คือน้ำมะนาว ทำไงดี ปรุงน้ำช่วยหน่อยค่ะแม่ แม่ไพ อันนี้อย่างละสองคน อันนี้ค่ะแม่ เทน้ำมะนาวลงไป จ้า เทค่อยๆ นะคะ อย่าเทแรงนะจ๊ะ
ค่อยเท
โอ้ยแม่ อันนี้ของแม่
พี่คน
เอาสิเอาใส่
น้ำมะกรูดมาคนละหนึ่งถัง
โอ้ เสียเปรียบไปเรื่องใส่ใหม่หน่อย
แล้ว มันละเอียดดีเลยล่ะอันนี้
บ่แล้ว เอาไม้น้อยมันนั่นแตกเลย
ไม้ใหญ่
ได้ละเต็มหมดละเต็มหมด นั่นน่ะได้เปรียบสิ
ค่อยๆ เทลงแล้วก็น้ำในหม้อ ค่อยๆ เทนะคะ
ใส่ในเราขวดน้ำมีรถมาให้ยายเนี่ย ลืมเตรียมบักรถสามล้อเด้อ
ว่าสิซีมเบิ่งมันส้มคักบ่ ตั้งแต่อันบีบแต่น้อยๆ น้ำต้มมันก็ยังอันส้มว่าซั่น
ถ้าคนที่กวนเหนื่อยแล้วก็บอกเพื่อนเปลี่ยนนะคะ
บ่เมื่อยดอก ถ้าเขากันดี
สิได้หลายก็
คัดเลือกมาแล้ว ต้องช่วงวัยความสุขภาพดีนะคะ เอาน้ำไปคุณรู้สึกนอน
แล้วก็เจ้าหัวเขียนน้ำใส่ที่ละ
ใส่เขาได้ไงเพื่อนที่ถัง
หยดใส่เรื่อย
น้ำบักนาว
ถ้ามีคนถามว่าใช้เครื่องกวนได้ไหม ได้ แต่เราไม่มีค่ะ เราก็เลยใช้คนกวน
บ่ได้ไปเฮ็ดแล้ว
บางบ้านก็จะมีเครื่องกวนเนาะ กระตืดก็ใช้ได้นะคะ อันนี้แบบเข้มข้นเนาะ แล้วก็ถ้าหมดถังน้อยนี้เราก็ไปเอามาอีกนะคะ ทั้งหมด 3 ลิตร 3 ลิตร กลัวไม่ทันเพื่อนเปลี่ยนไม้
ไก่
อันนี้เอาอีกถังหนึ่งว่ะจ้ะ
เอาอีกถังหนึ่ง วัตถุดิบเราเยอะค่ะ เราไม่ได้ซื้อหรอกเนาะ มาซะอีก ถ้าเขาทำขายเขาจะควบคุมวัตถุดิบ เพราะว่ามันแพง